อะไรวะ
เขากำลังลุ้นว่าวันนี้จะได้กี่ตังค์
ตกใจหมดเลยนึกว่าเรื่องอะไรทำไมมีพระวัดโพนิมิตอยู่แถวนั้นหรอ มีวัดโพนิมิตเนี่ยวัดที่ผมบวชเนี่ยสามสี่ห้าองค์ ก็เลยงงว่าแบบเนี่ย หายากทั้งนั้นเลยอะ หาคนซื้อยากมากเลย <laughs> ตรงนี้ผมเช่าสามหมื่นนะที่ไม่มีทองนะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงทองเนี่ยต้องแกะองค์นี้องค์เดียวนอกนั้นทองขายได้พระปล่อยไม่ได้ ก็นี่อะไรไม่รู้เดี๋ยว คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยนี่สรุปคุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ไม่ทองหรือเปล่า ชุดนี้ผมเช่าสามหมื่นนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องแงะทององค์นี้ต้องแกะดูว่าแท้ไม่แท้แล้วเดี๋ยวดูให้ว่าราคาเท่าไหร่ เนาะเชิญข้างในก็ได้ครับ หนึ่ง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 ดู